ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ありがとうございます。
สวัสดีครับ
さようなら。
สวัสดีครับ
ありがとう。
วันนี้สนุกมากครับ โอ้โห คนกรี๊ดตลอดเลยนะตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ฮะ โอ้โห มันมาก ครับผมก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่วันนี้มา CHEER นะครับให้ทำให้คอนเสิร์ตของเราเนี่ยก็คือไปทั่วอินดอร์สเตเดียมนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับแหมไม่เป็นไรนะครับคราวหน้ามา CHEER กันถึงในอินดอร์เลยนะครับ รับรองสนุกแน่นอนนะครับ แต่ว่าวันนี้ชมภาพไปก่อนแล้วกันนะครับ
เพิ่งจะเสร็จคอนเสิร์ต CHEER นะคะ
ใช่แล้วๆ
เต้นมากๆดีใจมาก
สนุกมากๆเลยแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสนุกด้วย เพราะว่า คอนเสิร์ตครั้งนี้มันจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่วันนี้ แต่ว่ามันจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป
ค่ะคงได้เจอกันอีก
เร็วๆนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยจริงๆ ลงมาแบบว่าพอได้ยินเสียงคนกรี๊ด อย่างเงี้ย
ก่อนจะขึ้นขานี่แบบสั่นมากแบบเสียงนี่ดังมากแล้วแบบ
ใช่ เสียงทุกคนดังสุดๆเราคนที่มาดูคอนเสิร์ตนะคะ ก็อย่าลืมบอกต่อๆกันไปนะคะ ว่ามาดูคอนเสิร์ตเนี่ยสนุกแค่ไหนแล้วก็นอกจากนั้นก็ อย่าลืมติดตามพวกเรา CHEER ด้วยนะคะ
สนุกมากๆครับ เคยบอกว่าใครไม่เต้นไม่ให้กลับบ้านนะครับ เพื่อนๆก็เต้นกันทุกคนเลยก็ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจชาว CHEER ทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
หวังว่าทุกคนก็สนุกกับคอนเสิร์ตด้วยนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยทุ่มเททุ่มใจมากๆเลยกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็หวังว่าทุกคน ชอบกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกๆคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนุกมากๆครับ โอ้โห เต้นกันปวดขาเลยครับวันนี้
ก็สนุกมากค่ะ ก็เจอคนเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ให้ติดตามอัลบั้มนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดย่อท้ออะไรนะคะ ก็ให้นึกถึงพวกเราไว้ค่ะ
รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้มีวันนี้ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกเลยที่มีคอนเสิร์ตที่รู้สึกจะคนดูเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นที่ Indoor Stadium ด้วย ครับรู้สึกดีใจมากๆที่มีคนมาดูเยอะครับ
สนุกดีค่ะฝากถึงทุกคนนะคะสำหรับคนที่มาชมคอนเสิร์ต CHEER ครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับความสุขเต็มที่ไปแล้วนะคะ
แน่นอนค่ะสนุกมากสำหรับคนที่ไม่ได้มาที่สเตเดียมวันนี้นะคะ ดูที่บ้านเคสเชื่อว่าก็คงจะมันเกือบเท่า ๆกันเลยนะคะ ก็ขอให้ดูให้สนุกค่ะ
สนุกมากแล้วก็รู้สึกประทับใจที่สุดในชีวิตแล้วครับ พวกเรา 5 คนนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ตลอดเวลาครับผม บูมมาเลยกะฮ่าฮ่าฮ่า
สนุกมาก คนเต็มแบบเต็มมาก ๆ เลยค่ะ
สนุกที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยค่ะ วันนี้วันที่แบบสนุกและก็ภูมิใจมากกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาร่วม CHEER กันในวันนี้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อๆไปแล้วกันพวกเราก็จะตั้งใจทำงานให้เพื่อนอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
สนุกสนานครับ จริง ๆ แล้วอยากจะฝากทุกคนก็คือชื่อของ CHEER เนี่ยนะครับ จริง ๆ เป็นอยากจะให้ทุกคนส่งกำลังใจให้กันเหมือนกับเรา 22 คนมารวมกันเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนสู้กันต่อไป CHEER ครับ
ภาพสุดท้ายที่ทุกคนได้เห็นจากพวกเรา 22 คน มักจะเป็นภาพความสุข รอยยิ้ม น้อยคนนักที่จะรู้ว่า ภาพที่ 1 2 3 เป็นอย่างไร ภาพของการฝึกฝน
คงจะมีบางทีเรา
อุปสรรค
กันอาจมี
บางภาพคือความท้อแท้ ภาพแรก ๆ ของพวกเราก็เหมือนกับทุกๆ คน มีบางสิ่งที่ทำให้เราเข้มแข็งและสู้ มิตรภาพที่พวกเรามีให้ต่อกัน กำลังใจที่พวกเราได้รับจากทุกคน วันนี้พวกเราขอเป็นกอง CHEER เล็กๆ ส่งมิตรภาพ ความสุข และกำลังใจให้กับทุกคน เพราะพวกเราเชื่อว่า สุดท้าย ภาพของรอยยิ้มจะอยู่ต่อไป และกำลังใจจากพวกเราจะไม่มีวันหมด
Back is the hot booty freak.